เล่นอีกแล้ว ช่วงเดิมอีกแล้ว แค่ทิ้งเวลานานมาก เหมือนเดิมที่เดิม วันนี้วันเด็ก เอ่อ
ผู้ชายไหมหรือออกผู้หญิง
ผู้ชาย
ต้องผู้ชายอยู่แล้ว
อุ้ยเฮ้ยเกิดเกิด
อ้าว
อุ้ยน่าจะแพ้นะ
นี่ตัวเราอะ
ไอ้ก็เอาง่ายๆก่อนเอาก็เอาง่ายๆก่อน
มามา
ดีสู้กับผู้หญิง
เฮ้ยเอาเอา
โอ้
วุฒลีเอาวุฒลีมาเลย อะไรเนี่ยคนบ่นอะไร
เอาแล้วบอง
เอาเร็วเอาเร็ว
โคตรเยอะ
เอาสิ
อย่างโกงอ่ะ
เป็นไงเราช่วยเราช่วย
ลองมั่งนี่ลองมั่ง
เมื่อกี้ จับไม่อยู่
ขอลองมั่งขอลองมั่ง
เอาเลยเดี๋ยวเราช่วย
Try next game
เฮ้ยอย่าเพิ่งเอาตัวโหดอุ้ย
โอ้โอ้ย
โอ้
ช่วยช่วยช่วยด้วย
ก๊อตก๊อตเดี๋ยวเราดึงก๊อตดันนะ กู
ดูดู
ยังโกงอ่ะ
เออถ่ายไปแล้ว
แป๊บเดียวมันก็แพ้แล้วโอ้บอทอ่อน
เราใช้สูตรเนี่ย Final Game
Final game Final game
มามามา มาโอ้ยแค่นี้เองกระจอกกระจอก
โอ้ยจิ๊บจอยจิ๊บจอยทุกคนต่างเอามือจับ อุ้ย
เย้ชนะแล้ว อีกแล้ว
ทำไมมันง่ายขนาดเนี้ย
เฮ้อถ้าเล่นคนเดียวมันจะยาก
เออเล่นคนเดียวมันยาก
จบแล้ว
จบแล้ว
เออก็จบเพียงแค่นี้นะครับ
ก็จบแค่นี้ครับก็สนุกเหมือนกันนะครับเล่นหลายคน
ให้เล่นใหม่เล่นใหม่
ขอออกนะครับก็ไว้เจอกันครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย